มีผลการประชุมลับของสนช เกี่ยวกับการถอดถอนอดีตประธานรัฐสภา และอดีตประธานวุฒิสภานะคะ มีมติล่าสุดอย่างไรเราจะไปติดตามกับคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยจากรัฐสภากันค่ะ
ค่ะคุณเพ็ญพันธ์คะเหตุที่ต้องเลื่อนเรื่องการถอดถอนออกไปนะคะเนื่องจากสมาชิกนั้นบอกว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอและก็ไม่แน่ใจในเรื่องของข้อกฎหมายค่ะ ภายหลังที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติใช้เวลา สาม ชั่วโมงครึ่งในการประชุมลับเพื่อพิจารณาสำนวนการไต่สวนข้อเท็จจริงกรณีกล่าวหานายนิคมไวยรัชพานิชและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับที่มาของสวว่าเป็นความผิดที่อยู่ในอำนาจของสนชที่จะพิจารณาถอดถอนตามข้อบังคับการประชุมหรือไม่ที่ประชุมสนชเห็นชอบให้เลื่อนการพิจารณาเรื่องดังกล่าวออกไปก่อนตามที่นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์สนชเสนอและลงมติเป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียงให้งดเว้นข้อบังคับการประชุมที่ต้องพิจารณาภายในกรอบ สามสิบ วันดังนั้นจึงเป็นการหารือเท่านั้นยังไม่บรรจุเป็นวาระ โดยพลอากาศเอกชนัท รัตนอุบล สนชเปิดเผยกับสำนักข่าวไทยว่าสนชส่วนใหญ่ไม่แน่ใจในข้อกฎหมายว่าการพิจารณาถอดถอนนายสมศักดิ์และนายนิคมอยู่ในอำนาจของสนชหรือไม่ดังนั้นเพื่อให้มีความชัดเจนด้านกฎหมายและมีข้อมูลเพียงพอในการพิจารณาเรื่องดังกล่าวสนชส่วนใหญ่จึงขอให้เลื่อนการพิจารณาซึ่งวันนี้มีสมาชิกได้ลุกขึ้นอภิปรายในกรณีดังกล่าว สิบ คน ค่ะส่วนที่จะมีการหยิบยกนะคะในการพิจารณาเรื่องการถอดถอนนายนิคมและนายสมศักดิ์อีกเมื่อไรนั้นก็จะต้องเป็นหน้าที่ของประธานที่จะพิจารณาในเรื่องนี้ค่ะคุณเพ็ญพันธ์คะ